โครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางข้าม อีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่จัดขึ้นโดยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองป่าตอง ภายใต้นโยบายศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดภูเก็ต ด้วยวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการตระหนักรู้ เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน ขับขี่รถอย่างมีวินัย ปฏิบัติตามกฎจราจร หยุดรถบริเวณทางข้าม หรือทางม้าลาย
เนื่องจากเทศบาลเมืองป่าตอง ปัญหาอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆปี จึงเป็นปัญหา การเสียชีวิต การเจ็บ การพิการมีมากมายกับผม จึงขอเรียนเชิญชวนพี่น้องช่วยกันลดอุบัติเหตุในครั้งนี้ 1. ให้ปฏิบัติตามกฎจราจร แล้วก็ 2. ให้เคารพจราจรในทางข้าม ขอให้ข้ามทางม้าลายพี่น้องเชิญชวนทุกท่าน เดินข้ามทางม้าลายทุกครั้งก่อนข้ามถนน เพื่อลดปัญหา การเกิดอุบัติเหตุ 2. ให้ผู้ขับขี่ทุกท่าน ในเมื่อ เห็นคนยืนอยู่จะข้ามทางม้าลายขอให้ท่านหยุด รอสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ เขาข้ามถนนไปก่อนนะครับฉะนั้นจะช่วยกันหาลดอุบัติเหตุในพื้นที่ป่าตองได้นะครับ และขอให้ทุกท่าน ยึดถือปฏิบัติและทำเป็น กิจประจำวันและเราจะ ปลอดจากอุบัติเหตุนะครับ ฉะนั้นขอเชิญชวนทุกท่านนะครับช่วยกัน บอกลูกบอกหลาน ให้ข้ามทางม้าลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องกฎหมายได้รับรองไว้แล้วครับ
โดยโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางข้าม จะดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันที่ 29 ของทุกเดือน บนถนนทางข้าม หรือทางม้าลาย ในเขตเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อสร้างสังคมเมืองป่าตอง ให้หยุดรถบริเวณทางข้าม หรือทางม้าลาย ลดอุบัติเหตุ ความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นบนท้องถนน